บัณฑิตกับนินทาและสรรเสริญ พระพุทธภาษิต เซโลยธาเอกคโน วาเตนะนะสมีรติ เอวังนินทาปสังสาสุ นะสมินชันติปัณฑิตา แปลว่า บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่หวั่นไหวในนินทาในนินทาและสรรเสริญ เหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบไม่สะเทือนด้วยแรงลมฉะนั้น อธิบายความ นินทาและสรรเสริญนั้นท่านเรียกว่าโลกธรรม เป็นสองในแปด พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า จริงอยู่ในที่นี้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโลกธรรมไว้สองอย่าง แต่พึงทราบว่าทรงหมายเอาโลกธรรมทั้งแปดประการ โลกธรรมแปดนั่นคือ ลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญ สุขทุกข์ เมื่อใดบุคคลได้ลาภยศสรรเสริญและสุข เมื่อนั้นพึงระลึกไว้ด้วยว่าความเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาและสุขก็ตามมาในทางตรงกันข้ามก็เช่นเดียวกัน ชีวิตเป็นเสมือนคลื่นในมหาสมุทร ขึ้นลง ลงขึ้นอยู่อย่างนั้นตลอดไป บางทีมองผิวเผินอาจไม่เห็น แต่หากมองอย่างลึกซึ้งก็จะเห็นและเห็นได้ทุกวัน นินทาสรรเสริญนั้นเป็นเสียงจากคนอื่นที่มองตัวเรา บางทีก็มองถูกบางทีก็มองผิด หมายความว่า บางครั้งเราอาจเป็นจริงอย่างที่เขานินทาหรือสรรเสริญ แต่บางทีก็ไม่จริง การที่เขานินทาเราว่าชั่ว หากเราไม่ได้ชั่วจริงเราก็หาชั่วไปตามคำของเขาไม่ เปรียบเสมือนต้นขนุนใครจะมาทักมันว่าเป็นสะเดามันก็ไม่เป็นสะเดาตามคำทัก ในทางตรงกันข้ามก็เหมือนกัน ใครทักสะเดาว่าเป็นขนุนมันก็ไม่เป็นขนุน การที่ใครเขาเกลียดเราหรือนินทาเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นก็เป็นแต่เพียงความคิดเห็นของคนคนหนึ่งที่มีต่อเราเท่านั้น มิได้หมายความว่า เราจะต้องเลวตามที่เขานินทาว่าร้าย นอกจาก เราจะไปทำเลวเข้าด้วย รถยนต์คันหนึ่งจอดนิ่งอยู่ในอู่ขายรถยนต์ คนมาดูบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ ทั้งๆที่มันไม่เคยไปทำอะไรให้ใครชอบหรือไม่ชอบมัน ความชอบหรือไม่ชอบของคนจึงขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเขาเอง รถยนต์จึงมีหลายยี่ห้อเพื่อให้คนเลือกตามอัธยาศัย มันแตกต่างกันไปทั้งขนาดรูปและเครื่องยนต์ ในคนก็ทำนองเดียวกันนี้ เมื่อได้พิจารณาเห็นว่าตนได้ทำดีตามกฎของศีลธรรมและสังคมแล้ว ใครจะนินทาว่าร้ายบ้างก็ไม่ควรจะต้องหวั่นไหวไปตาม ควรพิจารณาการกระทำชอบหรือไม่ชอบของตนเป็นที่ตั้ง เรื่องนินทาเป็นเรื่องธรรมดาของโลก เรื่องสรรเสริญก็เหมือนกัน ในการกระทำอย่างเดียวของเราบางคนชอบ ก็สรรเสริญ บางคนไม่ชอบก็นินทาว่าร้าย บัณฑิตผู้จะทำงานใหญ่ต้องมีใจมั่นคงไม่หวั่นไหวง่ายในในนินทาสรรเสริญสุขและทุกข์ บางคนได้รับสรรเสริญมากเข้าก็หลงตัวแล้วยกตนข่มผู้อื่นเห็นผู้อื่นเลวกว่าตนไปหมด โชคร้าย เพราะเขาคนเดียวมองเห็นผู้อื่นทั้งหลายเป็นคนเลว ปฏิกิริยาก็จะกลับมาว่า คนทั้งหลายอื่นจะมองเขาเป็นคนเลว เลวตรงไหน เลวตรงมองเห็นผู้อื่นเป็นคนเลวนั่นเอง เรื่องเหล่านี้เป็นปรัชญาและจริยศาสตร์หากจะพูดให้ละเอียดจะต้องใช้หน้ากระดาษไม่น้อยเลย ขอสรุปในทางปฏิบัติว่า บัณฑิตไม่ควรหวั่นไหวในเรื่องสรรเสริญหรือนินทา ควรควบคุมจิตของตนให้มั่นคง สำรวจความประพฤติและการกระทำของตน หากเห็นด้วยปัญญาแล้วว่าดำเนินไปในทำนองคลองธรรมอันควรแล้วก็ขอให้ทำความดีต่อไปเถิด เฉยต่อเสียงสรรเสริญและนินทานั้นเพื่อมิให้กังวลเกินไป จะได้ตั้งใจทำความดีเพื่อความดีเพื่อความถูกต้อง เพื่อธรรม เรื่องประกอบ เรื่อง พระลกุณตกะภัททิยเถระ พระภัททิยเถระนี้เป็นพระอรหันต์ แต่รูปร่างท่านเล็กคล้ายสามเณรน้อย ดังนั้นภิกษุหนุ่มและสามเณรที่ไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เมื่อพบท่านแล้วก็ลูบหัวท่านบ้างจับหูท่านบ้าง ดึงจมูกท่านเล่นบ้าง พลางเย้าหยอกว่า พ่อเณรน้อยไม่ กระสันอยากสึกบ้างหรือ ยังมีความยินดีแน่นแฟ้นในพระศาสนาหรือ แม้อย่างนี้ พระภัททิยะก็หาแสดงอาการโกรธเคืองแต่ประการใดไม่ ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า ภิกษุหนุ่มและสามเณร รังแกพระภัททิยเถระ อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ท่านไม่โกรธไม่ประทุษร้ายในสหธรรมิกเหล่านั้น น่าอัศจรรย์จริง พระศาสดาเสด็จมายังธรรมสภา ทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันแล้วจึงตรัสว่า อย่างนั้นแลภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาพระอรหันต์ย่อมไม่โกรธไม่ประทุษร้าย เพราะท่านเหล่านั้นไม่หวั่นไหวไม่สะเทือน ประดุจศิลาแท่งทึบ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า เซโลยธาเอกคโนเป็นอาทิมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น